ผู้ที่จะสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านจะต้องมีอายุเท่าใด ตรงนี้นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับ เขาได้กำหนดคุณสมบัติในมาตรา 12 นะครับสำหรับผู้ที่จะ สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติ ดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ 2 อายุจะต้องไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์ในวันรับเลือกนะครับ เพราะฉะนั้น อายุ 25 ปีเนี่ยเขาจะนับไปจนถึงวันที่มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถ้าอายุครบ 25 ปีภายในวันนั้นก็สามารถที่จะสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นั่นเองนะครับ